ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กันใน game Minecraft เอ้ย ทุย
ถุย
Unturned นะ จะทำอะไรอ่ะ จะฟาดหัวพี่เหรอ ถือคาตานะเนี่ย
ไม่ ไม่เป็นไร
เปิดวอลไว้นะ
ขอเลย เราคือทหาร
<laughs>
ทหารสี่เหลี่ยม
พี่เป็นซอมบี้
ทหารซอมบี้ ถ้าคุณอยากจะเห็น ชุดอะไรผมเนี่ย ก็เดี๋ยวเขาดูนะคะว่าผมจะเป็นปางชาวไร่หรือเปล่านะฮะเดี๋ยวดูกันเดี๋ยวดูกัน
ถือคาตานะ
ดูฮะดูหมวกดูหมวก
โอ้โห อะไรอะไรเต็มเลยน่ะ
ไอที่เรา
จะฝ่าไปไง ฝ่าอย่างนี้เลย
อ๋อ ไอที่เรามาทำเล่นกันนะฮะ
อ๋อ
โอ้โหแสงบานเลย
นั่นมันบ้านเราใช่ไหมนะ
นั่นน่ะสิเฮ้ย บ้านเรา เฮ้ย จอด
เอฟแล้วซอมบี้
ซ่อมไปแล้วเราไม่กล้าบวก เราแลก
โอเค
มันบ้าเราดิ
เป็นบ้านเก่าที่เรา เพิ่งพัง
บ้านเราที่เราไว้
ทางเข้าทางใหม่
ซอมบี้ทุบเนี่ย ทุบหายหมดเลย
ไหนไหนไหน นี่ไงซอมบี้ เต็มเลย โอ้ยเปิด
โอ้
จุ่ม เรามาศึกแย่งซอมบี้นะฮะ คราวนี้
ก็คือกด4
ปัง
กด3ขอตัวนู้น ไม
มา
่ขอตัวนู้นขอตัวนู้นขอตัวนู้น ข
<laughs> พี่เล็งอยู่นะ อื้อ
เฮ้ย เฮ้ยทำไมเรายิงไม่ได้อ่ะ
ไม่รู้
อ้าวแล้วทำไมน้องปานเป็นไง
โอเค เนี่ยซอมบี้ เดี๋ยวล่อมาให้
ไม่น้องปานแหลก
เฮ้ยเจอชุดนี้ชุดเขียวทั้งชุดนินจาป่ะ
ขอเขียวทั้งชุด
มาเอาดิ
อ่ะเอาไปเลยเอาไปให้หมดเลย
เฮ้ยมันปาล์มไม่มีชุดเลยปาล์มใส่ดี
ไม่ซอมบี้ เอาไปให้หมดเลย
โอเคปาล์มเอาไปดิชุดอะ
เอาไป เขียวทั้งชุดอย่างนี้จะเหลือเราได้ไง นี่คือ เสื้อ
ชุดอำพรางเป็นแบบชุดหญ้าอะไรเงี้ย
นี่ไปตรงตีกัน
ตัวนั้นคอนะ
เอาไปให้หมดเลย อ๋อที่กำพาง
ซอม <laughs> เสียง
นี่นินจา
กางเกงเหลือกางเกง มีปืนพกเอาเปล่า มีอยู่9นัด อ่ะ
ก็คือมืดแล้วนะคะ
เฮ้ยเดี๋ยวเราไปหาของในโดมดิ โดมที่ข้างบนน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ
นินจา
พี่เอาโดรนฝั่งนู้นนะ
ครับผม
เป็นป่าเอาโดรนฝั่งนี้นะพี่จะโดนเอาฝั่งตรงข้าม
ซอมบี้ 12 นาฬิกา
<laughs>
อย่ามาลาช็อตอย่ามา
อึ๊บ โอ้เล็งไม่ได้ว่ะไกลละ
เนี่ยสุดยอด
<laughs>
สุดยอด
มีซอมบี้ไหมครับไม่มีครับขึ้นแล้วกัน ขึ้นหาของกันเลย
อันดับแรกนะคะก็
เจอขวาน
โห
แล้วก็เจอนี่
สุดยอดแห่งการ
เจอที่เก็บเสียง
คือ สุดยอดแห่งการเป็นซอมบี้
งั้นใช้ ที่เก็บเสียงแล้วกัน นี่ ถ้าลงแบบแนบเนียนนะฮะเดี๋ย
ที่น่าเล่นที่สุดในโลก
วมันจะ ขาหักเอา
ทีนี้มา
เสียงได้แน่ ปัง
ที่เก็บเสียงแล้ว เป็นไปได้ที่
ไม่มีของ
<laughs>
พี่มีที่เก็บเสียง
พี่เต้ยลงแบบขาหักปะ
ไม่พี่ลงบันได
เฮ้ยเนี่ยน้องปาล์มลงทีไรขาหักทุกที
ปาล์มก็เดินไปฝั่งนู้นดิ หาของต่อ ไป เด็กน้อยชุดอำพราง
เฮ้ยอันนี้คือใครซอมบี้
ซอมบี้ <laughs> ซอมบี้คิดว่าซอมบี้กระโดดได้ก็ <laughs> บ้าแล้ว
ซอมบี้ถือกระเป๋าซอมบี้ถือปืนโอ้โหเฮ้ยอย่ายิงอย่ายิง <laughs> ขอโดมนู้นพี่เต้ยไปโดมนู้นมีไหม
เดี๋ยวขึ้นไปดูให้
ไม่เป็นไร
<laughs> แย่งกันเลยใช่ไหม
เฮ้ยไม่ต้องพี่เต้ยขึ้นไปดูก็เลยเพราะว่าลงทีไรขาหักทุกทีเฮ้ยเจ้าซอมบี้1 นาฬิกา
เอ๊ะมีอะไรมีที่เนี่ยที่ตั้ง
2
แบบนี้ปาล์ม เนี่ยปาล์มแบบเนี้ย อะไรเงี้ยขาตั้งเอาไหม
อ๋อ เอามา
อุ้ยซอมบี้ข้างล่าง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหนูแหละ หนูแหละ
ไม่น้อยเอา จะทำให้
โอเค
โอเค กด T แล้วกด โอเคแล้ว
โอเค
ไปโดมสุดท้ายตรงนู้น
พี่เต้ ที่ได้หนึ่งตัว
พี่ได้ก็พี่ก็ได้หนึ่งตัวไป
ไป พี่เต้ยใช้สไนใช่ไหม
เหมือนกัน
ก็ใช้มั้ง
ไม่พี่ใช้ปืนเนี้ย
กัน
พี่ใช้ปืนพี่ต้องปาล์มใช้อันแรกอะ นั่นแหละปืนนั้นแหละแต่พี่ แบบติดกล้อง
ติดกล้องด้วย
พี่เจอกล้องนะพี่เลยโดแม่งเลย
ก็คือ <gasps> เกือบ
อุ้ย อุ้ยโดนปาล์มเปล่า
ไม่โดนไม่โดน ไม่โดนไม่โดนไม่โดนเลือดเหลือ55
เปรี้ยวเอง โอ้โหยิงสะบ้านพัง แบบ ไปโดมนู้นเลย
พี่เตอร์ขึ้นดีกว่าว่าความแบบเพราะว่า
And the one got to in that life
เจอแม็กที่หมดแล้วใช่ไหม
ว่า หมดแล้ว Feel my life feel another kiss <laughs> เราจะไปโดมนั้นแล้วก็ยิงให้ตามตาย
อย่า ถึงว่ามันหายไปไหน
เฮ้เลเซอร์
สุดยอด
<laughs>
เอาเลย
ขึ้นไปดูเฮ้ยเย้เจอปืน
คือแหละ
อาม่าเหรอ
ฮะปืนจีนอะนะ
ไม่ใช่ ขึ้นมาเอาดิ พี่กระเป๋าเต็ม
จัดไป
พี่ยิงนี่ทิ้งก็ได้เดี๋ยวพี่เอาลงไปให้
เฮ้ย
ไม่พี่ยิงทิ้ง เอาไปดิ เก็บได้ไหม
มา เฮ้ยเฮ้ยเก็บได้ละ
ลงแบบคนจีนนะ
พี่เต้ยถามจริง อันที่สามใช่ไหมเนี่ยเอ้ยอัน
แล้วเราก็
นี้มันก็เหมือนอันแรกนี่หว่า
แต่มันเป็นแบบยิงแรงขึ้นแรงกว่า
ก็เอาเป็น
งั้นเราก็ขึ้นไปอ้าวเราจะขึ้นชั้นสองไงอ่ะ ไม่จะขึ้นชั้นสองยังไงอ่ะ ตามมาตรงบ้านกันเลยแล้วก็ขอมาจบ part แรกกันที่บ้าน
เดี๋ยวนะ
นี่ไง
เฮ้ยตกอีกแล้ว
นี่ไงนี่ไงโกดังเรา ตามมาแล้ว
เดี๋ยว มันสับสน มันลงไม่ได้เอาลงได้แล้ว เฮ้ยอย่า ขาหักอยู่วิ่งไม่ได้อย่า
มาเม็ดกี้ตรงนี้
อย่าวิ่ง
เห็นพี่เปล่า
เห็นแล้ว
นี่นะ
ซอมบี้
<laughs> นี่ตรงนี้เดี๋ยวเรามา save กันตรงนี้นะ นี่ตรงนี้นี่ save ตรงแสงก็ได้
ก็
เอา med kit ไปก่อนเดี๋ยวตาย
เลือดเหลือ55ครับ ตายแน่ครับ
เดี๋ยวเอาอันนี้ใส่
เน็ต คิด คูณ
เอาอาหารกินได้กินอาหารด้วย
เดี๋ยวอาหารผมมี3 40
เล็งครับเล็งครับ
เฮ้ย นี่สะบงหรืออะไรวะเนี่ย
ที่เก็บเสียงไง
อ๋อเดี๋ยว
กินข้าวกินข้าวก่อนเลย แล้วก็ขอ โอเคครับนะก็ขอจบ part นี้ เพียงเท่านี้นะฮะสำหรับ Unturned ของ v z E R Gamer กับ
เก็บ
<laughs> เคปาม Channel นะ
อย่าอย่าอย่า
บ๊ายบาย
Drop it. Yeah.